ตอนนี้เราอยู่ที่
สวัสดีตอนกลางคืนสวัสดีตอนกลางคืน
สวัสดีครับตอนกลางคืนครับ
อ่า
มึงคิดก็เลยเดี๋ยวกูพูดตามเอง
วันนี้วันที่ วันนี้วันที่
วันนี้วันที่
29
29ครับ
เรากันอยู่วันที่
เรา
ไม่ใช่30หรอ
30พรุ่งนี้31
วันนี้ 30ครับวันนี้ 30 พรุ่งนี้จะเข้าดาวกันใช่ครับ
วัน นี้วันที่ 30 ครับ
ใช่
พรุ่งนี้เราจะกลับไปเขาดาวน์ที่กรุงเทพครับแต่วันนี้
นะครับ
เราได้เต็นท์แล้วครับ
นี่
ครับ
happy
เดี๋ยว
มัน
ก่อนหน้าที่จะไปเรื่องนั้นนะฮะขอเท้าความก่อน
แล้วใครพูดใครพูดใครเอาไฟส่องหน้าคนนั้น
ความเดิมตอนที่แล้วความเดิมตอนที่แล้ว
มึง ไม่ต้อง มึงเงยหน้าขึ้นอย่างเดียวพอเดี๋ยวกูใส่ให้
ความเดิมตอนที่แล้ว <laughs> ที่เมื่อคืนเราอัดกัน <laughs> เราพบว่า <laughs> เราค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของอาหาร <laughs> และ
ที่จอดรถ
ความไม่พร้อมหลายๆอย่าง <laughs> ซึ่งวันนี้ได้แก้ไขแล้วแต่เราก็ยังพลาดอยู่ในบางเรื่อง <laughs> วันนี้อาหารเราพร้อมแต่ <laughs> ที่พักเรายัง ไม่มี
แต่ในที่สุดเราก็พร้อมกันได้ฮะ
แต่ในที่สุด
ตอนแรกครับ
ทุกปัญหาเราผ่านไปได้ครับ
เราจะเล่น โหมด survival ครับ ใครโดนถ่ายออกนอนนอกเต็นท์
ซึ่งไม่
ก็ตอนมติตอนแรกครับ ก็คิดว่าผมคงรอด แล้วผู้โชคร้ายคือ
คนนี้ครับ
ก็ผมทำงานนะครับผม ต้องได้งานแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวก็มานอนเต้นนี้ครับนอนเต้นนี้ครับ
แน่
<laughs> ก็เพิ่งได้มาครับโชคดีครับโชคดี จองไว้ก่อน นะคืนนี้ก็ไม่หนาวเท่าเมื่อคืนนะ เมื่อคืนหนาวกว่า หนาวแบบ
เฮ้ยเปิดไฟเลยมองไม่เห็นมืดมืด
หอนออาวหนาวเลยฮะ หนาวจริงๆคืนนี้หนาวน้อยกว่าเมื่อวาน นะเบียร์ก็รสชาติดีครับวันนี้ ก็ จะเที่ยวเผื่อคนที่ไม่ได้มาเที่ยวด้วยนะฮะ ใครที่ไปเที่ยวครอบครัวก็ขอให้มีความสุขนะฮะ พวกเราก็เที่ยวกันเองนะครับ <laughs> ขอมีความสุขมากๆ Happy New Year
Happy New Year ครับ
อ่ะ
Happy New Year ครับ
มืด
เอาแปมมาแปม
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ